สวัสดีค่ะ
ส วัสดีครับ
ช่องมีตังกับโปรทิ Channel นะคะ
Channel
วันนี้นะคะเราจะมากิน RTEO ROTO ROTO ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ROTO
มันคืออะไรนะมันคือ
R2E2
อ๋ออะไรนะ
R2E2
R2E2
R2V2
โอเคหรือว่ามะม่วงแอปเปิ้ลนั่นเองนะคะทุกคนนี่หนักนะคะ หนักมากนะคะเท่าหน้าเราไม่ตังเลยนี่ แล้วฟังเสียงนะ
พ่อตา
แรงเหมือนถังหูลู่คลิปก่อนเลยค่ะ เรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ มองปอกเปลือก ปอกเปลือกมันมะม่วงมากอ่ะมันม่วงไม่ใช่เหมือนฝักอะไร เหมือนละมุดนะ อันนี้ไง R2EU เหรอ R2 กลิ่นมันหอมเหมือนลูกหมุดอ่ะ
ก็รู้
โอ้ป่วยไม่ได้กินดีร้อยแล้ว นี่นะคะเราผ่าเสร็จแล้วนะคะเป็นมะม่วง
Two
R2E2R หรือเป็นมะม่วงแอปเปิ้ลนั่นเองนะคะ เม็ดเนี่ยมันเล็กนิดเดียวแต่เนื้อข้างในเนี่ยมันแน่นมากแม่ มากินกันเลยค่ะกินเลยเปล่า นี่นะคะทุกคน
โอ้
กลิ่นมันคล้ายๆมะมุดอะละมุดละมุด
หอมเหรอ
เฮ้ย ละมุดเลยอ่ะ
หอม
มันเป็นละมุดเลยอ่ะ มันละมุดเลยแต่ว่ามันไม่มีเส้น ใช่
อร่อยอร่อยอร่อยอย่าบอกใครเยอะ
เปรี้ยว อร่อยเหรอ
หอม อันก็ อร่อยดีเว้ย นั่น
เปรี้ยว
เดี๋ยวผม
มันหวานมากแล้วก็เปรี้ยวๆ
หอมมันลูกม่วงไม่รู้อย่างเงี้ย
ก็มันลูกม่วงเหรอป้า
ร้อยผันนี้ร้อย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 พวกกินหลาอันก่อนดิ
ถ้ามันลูกมุดนะ เปรี้ยว
หวานรส อร่อยรสบอกไม่รู้กิน รสเออนี่
น้องไม่ตังไม่เคยกินหมดเลยนะคะนี่จะหมดแล้วเนี่ย
ใคร ให้โพอิ่มเลยกิน
มันกินได้เพลินมันกินได้เพลินนะ
กินได้เพลินนี่กินได้แม่แหละกินเลย เพื่อนๆไม่ลองซื้อทำเลย
นี่
กินร่อย
มัน นี่
รสเว้ย
อืม
รสออกเปรี้ยวหน่อยๆแต่ก็ออกรสหวานรสหอมแต่ก็มัน
แบบเปรี้ยว <laughs> โดดห้องไม้
โอ้แซ่บจริง บอกไม่รู้กิ
มันจะหวานหวานเปรี้ยวๆมันจะ เปรี้ยวแบบ บอกไม่ถูก
บอกไม่รู้กันเลย
มันอร่อยจริงๆแหละ
อิ่มเลยพวกนี้อิ่มเลยอิ่มเลย
น้ำลายไหลเลย
พูดเดียว
โอ้ทุกคนเริ่มอิ่มแล้วนะคะทุกคนมันแบบ มัน
อิ่มมันร่อย
ลูกเนี่ยมันเนื้อมันเยอะแล้วก็กินนะแล้วมันอิ่มนะคะทุกคนอิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องมีตังกับปู
ไร โปทิ ด้วย
นะคะ
ค่ะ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 บ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 